พี่อุ๋ยคะ
ครับ
มีน้องถามว่าพ่อกินเหล้าทุกวันส่วนแม่เล่นหวยด่าเก่งแบบนี้เป็นพระในบ้านได้ไหมคะ
พ่อแม่ก็คนครับไม่ได้เป็น
อืม
perfect เป็นพระอรหันต์เป็นเทวดาที่แบบไม่มีข้อเสียเลยเพราะพ่อแม่ก็คนเหมือนเราแล้วพ่อแม่หลายคนก็เป็นพ่อแม่ที่ไม่น่ารักเลยก็มีให้เห็นเยอะแยะ
อืม อืม
แต่เราก็ต้องแยกให้ออกครับอย่างแรกคือถ้าคุณมองว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่มันไม่ดี คุณทำหรือเปล่า แล้วคุณมีข้อเสียอะไรบ้าง
อืม
ที่พร้อมจะปรับปรุงตัวแต่ถามว่าแล้วท่านให้อะไรกับคุณบ้าง
อืม
ให้ชีวิตการเกิดเป็นมนุษย์มันยากนะครับแล้วก็คุณมีชีวิตนี้อยู่ได้พิมพ์ตัวหนังสือนี้ได้มีความสุขมีความทุกข์ได้เรียนรู้ชีวิตได้สถานะความเป็นมนุษย์นี้มาได้เขาพอมีเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านนี่แหละเลี้ยงเราขึ้นมา
อืม อืม
แล้วต่อให้ท่านกินเหล้ามายาแม่เล่นไพ่อย่างนี้นะครับท่านให้อาหารคุณเลี้ยงคุณมาจนโตหรือเปล่า
อืม
ส่งคุณเรียนหนังสือหรือเปล่าสิ่งที่คุณได้มีหรือเปล่า คนไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวนะครับที่เกิดมาแล้วมันคลานได้เลยเดินได้เลยหรือออกไปพอหาอาหารได้
อืม
มนุษย์กว่าจะอยู่ใช้ชีวิตได้มีชีวิตรอดต้องมีคนดูแลป้อนข้าวหาอาหารให้อยู่หลายปีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันหักล้างกับสิ่งที่เขากินเหล้าหรือเล่นไพ่ไม่ได้เลยเหรอ
อืม
เพราะถ้ามองอันนั้นเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของท่านท่านมีข้อดีอะไรบ้างไหม
อืม
อืม
แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากเกิดมาพ่อแม่ทำให้เขาเกิดเขาไม่ได้อยากเกิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ต้องบอกว่าก็ในเมื่อมันเกิดมาแล้วอะ
อืม
ลองดูไหมล่ะว่ามันพัฒนาอะไรได้มากกว่านั้นอีกไหมชีวิต
อืม
มันหาประโยชน์อะไรได้บ้างไหมเราเคยมีความสุขบ้างไหมในชีวิต
อืม
หรือทุกข์อย่างเดียวเลยไม่มีสักเสี้ยววินาทีที่มีความสุข
อืม
แล้วมันมีสักคนไหมที่เขาเกิดมาพ่อแม่แย่กว่าพ่อแม่เราอีกหรือแม้กระทั่งเป็นเด็กกำพร้าแล้วชีวิตเขายิ้มได้มีความสุขได้มันมีไหมในโลกนี้ แล้วถ้ามันมีมันเพราะอะไรอะครับ
อืม อืม
มันเป็นเพราะเหตุการณ์หรือมันเป็นเพราะตัวคน
อืม
ถ้ามันเป็นเพราะตัวคนเราพัฒนาตัวเราไปสู่จุดนั้นได้ไหม
อืม
มันน่าลองดูนะครับเพราะไหนๆก็เกิดมาแล้วอะก็ลองใช้ชีวิตลองพัฒนามันให้ไปสู่จุดนั้นได้มันก็ดีกับตัวคุณเองนะครับแล้วถ้าคุณแข็งแรงมากขึ้นคุณอาจจะไปส่งต่อให้กับคนอื่นด้วยก็ได้
อืม อืม
อย่างน้อยเกิดมาแล้วก็เรียนรู้เถอะครับ
อืมแล้วถ้าอืมเพราะอะไรนะคะ
เพราะ ถ้าบ่นก่นด่าไปเรื่อยๆมันก็คงได้แค่ระบายแต่ข้อเสียมันคือมันก็จะติดอยู่ในใจเราอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้พาเราไปไหนได้แต่บ่นก่นด่า
อืม อืม
เขาที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาไม่ดีก็อย่าเป็นแบบเขาครับแล้วก็หาทางพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านั้น
อืมโอ้คมคมคม <laughs> แล้วถ้าสมมติเขาบอกว่า
ครับ
เขาไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถทำตัวเองให้ดีได้ล่ะคะพี่อุ๋ย
อันนั้นก็แปลว่าเป็นความเชื่อนะยังไม่ใช่ความจริง
โอ้โห
เพราะคุณแค่เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้น
คมจริง อืม
แล้วงั้นลองเชื่ออีกแบบหนึ่งไหมล่ะครับ
โห
ว่าคุณทำได้ แต่ถ้าบอกว่ายืนกรานว่าฉันจะเชื่อว่าฉันทำไม่ได้อันนั้นมันก็ชีวิตคุณครับผมคงไปบังคับไม่ได้ก็ไม่ก้าวล่วงเพราะถ้าจะเชื่อแบบนั้นเราจะ
อืม อืม อืม
มันพามันไปลงต่ำ มันก็เป็นสิทธิ์ของชีวิตคุณแต่คุณอาจจะไปลงต่ำจนตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งในอนาคตก็ได้และดีขึ้นก็เป็นไปได้
อืม
ก็เป็นชีวิตคุณเองที่คุณสามารถเลือกได้ครับ
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่อุ๋ย